ที่จะช่วยเหลือ with God and LifeWave
ถ้าเรียบร้อยแล้วไป
นี่ภาษาเยอรมันวะเนี่ย
ใช่ ไดไอแสงเพื่อไอ้นาย เฮเลเว อ่า นะครับ ทุกคนมาที่นี่ก็มาแชร์เป้าหมายความฝันนะครับ มาแชร์ความฝันของเขานะครับ บนประกาศให้โลกรู้แล้วก็ ความรู้สึกของเขานะครับ หลายคนเขียนดีมากเลยนะครับ ก็อ่านแล้วก็มีกำลังใจ นะครับ ก็หลากหลายเชื้อชาติเลยนะครับ มีญี่ปุ่น ประเทศไทยนะครับ เพียรศักดิ์ไทยแลนด์นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตสำหรับเป้าหมายแรก USA นะครับ เป้าหมายต่อไป SPD นะครับ โอ้ไม่ธรรมดานะครับ ครับผม ทุกคนมีเป้าหมายมีความฝันนะครับ ทุกคนเขียนความฝัน share your dreams of becoming the โอ้โหสุดยอดเลยครับ ไกลๆกันเลยนะครับคู่นี้ครับ โอเค มิว love LifeWave Thailand ก่อน แปลหน่อยครับ
หมิวชอบ LifeWave ขอบคุณพระเจ้า ฉันจะนำพาสิ่งแสงนี้ไปถึงผู้คนที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันสัญญาว่าฉันจะเป็นแสงสว่างให้กับทุกคน SPD ไม่ไกล ปีนี้ 2024 ค่ะ
สุดยอดคุณทำได้หมิวทำได้แน่นอนครับผม The Power ทำได้ทุกคนเลยครับ
Power ค่ะ
We love family we love the power we love LifeWave นะครับ Thank God for LifeWave.
ว้าว โอเค